สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง Sport News ทีเด็ดกันเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวตามนั้น Aaron Ramsdale Aaron Ramsdale นายทวารอาร์เซนอลตกเป็นข่าว เตรียมโยกซบนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่หลุดไปเป็นโกลสำรองในทัพไอ้ปืนใหญ่ฤดูกาลปัจจุบัน Aaron Ramsdale ผู้รักษาประตูเลือดผู้ดีของอาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอบตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดสโมสรคู่แข่งร่วมลีกหลังจบฤดูกาลนี้เรียบร้อยตามรายงานจากสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา Ramsdale มีข่าวเกี่ยวโยงกับเรื่องย้ายทีมมาตลอดหลังจากที่ฤดูกาลนี้เสียตำแหน่งโกลมือหนึ่งให้กับดาบิด รายานายทวารชาวสเปนิชที่อาร์เซนอลยืมมาจากเบรนท์ฟอร์ดและล่าสุดเจมส์กรีนผู้สื่อข่าวจากสกายสปอร์ตคอนเฟิร์มผ่านช่อง YouTube ว่านายด่านดีกรีทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบหก ปีตัดสินใจเรียบร้อยที่จะอำลาถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมเพื่อย้ายไปร่วมก๊วนสาริกาดงเรื่องนี้ผมรู้โดยตรงมาจากเอเย่นต์ของตัวนักเตะเลยซึ่งเขาบอกว่ามีนักเตะในฤดูกาลความดูแลหนึ่งคนกำลังจะย้ายไปนิวคาสเซิลและมีการตกลงเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วด้วยคุณรู้หรือเปล่าคนที่ผมกำลังพูดถึงคือใครกรีนกล่าว Aaron Ramsdale ได้ตอบตกลงที่จะย้ายไปนิวคาสเซิลช่วงซัมเมอร์นี้เรียบร้อยเอเย่นต์ของตัวนักเตะบอกว่าปิดดีลกันได้แล้วการย้ายทีมกำลังจะเกิดขึ้นทั้งนี้หากการย้ายทีมตามข่าวเกิดขึ้นจริงเท่ากับว่า Ramsdale จะได้ร่วมงานกับเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลอีกครั้งโดยก่อนหน้านี้ทั้งสองเคยร่วมงานกันที่บอร์นมัธระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด เอาละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ